ดูนะครับเนี่ย อุ้ย เฮ้ย โอ้โห หลุดเลย เห็นไหมครับ หลุดเลย พินย้ำไว้ไม่ดีนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง MeGUNWife นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนตัว Trigger Pin นะครับ ตัว Trigger Pin เนี่ยมันก็จะเป็นสลักนะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเขาเรียก Trigger Pin นะครับ อ่า ต้องเท้าความก่อนว่าเมื่อก่อนเนี่ย ผมมีการถอดมันออกมานะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนสปริงเพื่อลดน้ำหนักไกนะครับ ทีนี้สมัยก่อนเนี่ย ผมไม่มีอุปกรณ์ Special Tool นะครับที่ที่จะมาบานตัว Trigger Pin เนี่ยให้มันเป็นหัวบานนะครับ เราก็เลยมีการตอกแบบบ้านๆนะครับ เลยทำให้ตัวย้ำมันไม่ดีนะครับ ที่ผมย้ำไว้ ผมก็เลยสั่งตัว พิน Trigger Pin มาเนี่ยครับ อ่า เพื่อที่จะมาเปลี่ยนมันนะครับ เพื่อเพราะว่าตอนเนี้ยมันเสียไปแล้ว เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ก่อนอื่น จับปืนนะครับ เคลียร์ดูในรังเพลิงนะครับ ไม่มีลูกกระสุนนะครับ แล้วก็ลั่นไปที่ทางที่ปลอดภัยนะครับ โอเค ปืนเคลียร์นะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าทำไมมันต้องเปลี่ยน เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ ของผมเนี่ย เวลายิงไปนานๆเนี่ย ตัวพินตรงนี้มัน มันจะขยับได้ครับ มันย้ำไม่ดี ดูนะครับ อ่า เห็นไหมครับ พินมันโผล่มาเยอะมาก ผมบานไว้ไม่ดีนะครับ เห็นไหมครับ แล้วมันก็ยุบ ยุบลงไป เนี่ยครับ มันต้อง คือยิงแล้วมันเหมือนมันจะ มันจะหลุดนะครับ เห็นไหม มันย้ำไว้ไม่ดี มันบานไว้ไม่ดีครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเปลี่ยนกันนะครับ ดูนะครับเนี่ย อุ้ย เฮ้ย โอ้โห หลุดเลย เห็นไหมครับ หลุดเลย พิน ย้ำไว้ไม่ดีนะครับ นี่ เวลายิงยิงนานๆไปอาจจะหลุดได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ เราจะมาเปลี่ยนกันโดย Special Tool ที่ผมโมขึ้นมานะครับ โอเคครับ ก็กลับมาต่อนะครับ เมื่อกี้หลังจากที่ไปหาสปริงตัวนี้มานะครับ ตัว Trigger Spring นะครับ เห็นไหมครับว่า พินผมแค่ดันเองนะครับ มันก็หลุดไปเลยนะครับ เพราะว่าผมสังเกตหลายครั้งแล้วว่าเวลาผมยิงนะครับ ตัวพินตรงนี้มันจะมุดลงไปลึกมากเลยทำให้รู้ว่าพินมันมันมันบานไว้ไม่ดีนะครับ สลักก็เลย เปลี่ยนดีกว่า ทีนี้ผมก็ขออนุญาตถอดออกมาทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดูนะครับ ก็เพื่อที่จะง่ายต่อ การติดตั้งนะครับ เพราะว่าตัวนี้เมื่อกี้มันหลุดไปแล้ว อันนี้โชคดีนะครับที่ ที่เราไม่เกิดขึ้นในระหว่างการแข่งขันนะครับ ก็ เราใช้ปืนเราสังเกตนะครับ ว่าพินมัน มันรอยย้ำไว้ไม่ดีตั้งแต่ตอนที่ผมโม้ตั้งแต่แรกแล้วแหละครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ บานมันหัวบานไม่ดี โอเค เดี๋ยวเราจะมาประกอบกัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าวิธีการใส่มันเป็นยังไงนะครับ ผมขออนุญาตทำ มีผู้ช่วยอีกคนหนึ่งแล้วกัน เราก็ใส่ เหล็กตัวนี้เข้าไปนะครับ ตัว trigger pin เข้าไปในร่องให้ตรงกับ ตัว trigger นะครับ หารูไม่เจอ อ่า นี่รูอยู่นี่ โอเค ไหนอ่ะ อ่ะเห็นไหมครับ เข้ามาแล้ว นี่แหย่เราแหย่มาไว้นิดนึงก่อนนะครับ แล้วเราก็สปริง เดี๋ยวเราอาจจะต้องให้ คนหนึ่งจับไว้นะครับ ทีนี้เราก็ใช้ ผมถนัดอย่างนี้มากกว่านะครับ ใช้คีมจับนะครับ จับตัวนี้ คีมปากแหลมนะครับ จับ จับลักษณะนี้นะครับ เนี่ยครับ ตัวยาวจะต้องโผล่มาทางปลายกระบอกปืนนะครับ ไอตัวสั้นมันจะต้องไปขี่ข้างล่างนะครับ ทีนี้เราก็ แหย่ลงไป อันนี้ คีมต้องจับให้แน่นนะครับ แล้วก็แหย่ลงไปอย่างนี้ อ่า พอเข้าปุ๊บ เห็นไหมครับ แล้วก็ดันพินเข้าไป อันนี้คือ เข้าแล้ว เราก็เช็คดูนะครับว่าทุกอย่างมันโอเคไหม ก็คือ สปริงตัวยาวนะครับ มันจะมายาวมานี่ แล้วก็ตัวสั้นเนี่ย มันจะไปขี่อยู่ตรง ตัว ตัว trigger ข้างหลังนะครับ อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า อย่างนี้คือโอเคละ ทีนี้ เราก็ ให้มันให้มัน balance นะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ มันยังสังเกตว่า ตัว ตัวเนี้ย ตัว pin เนี่ยมันยัง นูนออกมาอยู่เห็นไหมครับ อ่า มันยังนูนมาอยู่ มันยังขยับได้อยู่เห็นไหมครับ ซ้ายขวา เราจะไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยนะครับ ทีนี้ ผมก็เลย มีตัวอุปกรณ์ตัวนี้ครับ เขาเรียกว่าตัว บานปลายมันนะครับ มันจะบานอย่างเงี้ยนะครับ แต่อันนี้มัน มันบานเยอะไป มันจะบานทั้งสองฝั่งนะครับ อ่า นี่มันบานเยอะจน จนอีกฝั่งหนึ่งมันสั้น มันก็เลยเสียเลยนะครับ ตัวอุปกรณ์ ดี ไอ วาย ที่นำเสนอวันนี้ก็คือตัวนี้ครับ ตัว C-Clamp ผมก็ทำการ modify ขึ้นมาเองครับ อันนี้อุปกรณ์เหลือใช้ อ่า เดี๋ยวเราจะมาลอง บานพินดูซิว่ามันจะใช้งานได้ดีหรือเปล่า ตัวอุปกรณ์ตัวนี้ครับ ต้นทุน ไม่ถึง สองร้อย บาท อันนี้เยอะเกิน แล้วก็ ขันฝั่งนี้ สังเกตว่าตัว ตัวบานพินมันไปจิกที่พินทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะก็จะทำการ ขันอัด ลงไปนะครับ โอเค เราขันอัดเข้าไปนะครับ โอเค เห็นไหมครับ มันก็จะบานออกมาเป็นแบบนี้นะครับ บานสวยละนะครับ ฝั่งนี้ก็จะบานแบบนี้นะครับ มันจะบานสวยเลย ทีนี้เราลองเอาตัวนี้ ตัวนี้ดันดูนะครับ มันจะออกไหม อ่า ไม่ขยับแล้วนะครับ แน่นปัก ฝั่งนี้ล่ะ อ่า โอเค เห็นไหมครับ เป็น taper เลย เป็นหัว taper โอเค อืม อุปกรณ์ Special Tool D I Y อืม อาจจะ ไปทำใช้ได้นะครับ ไม่ต้องซื้อ อืม อันนี้ เดี๋ยวเรามา ประกอบปืนกลับ กันครับ แล้วก็มาชั่งน้ำหนักไกครับผม โอเคครับ โอเค double ยิงได้เหมือนเดิม safe ขึ้น งานไม่ได้ ลด safe single single ไก double อืม หกจุดห้าปอนด์นะครับ นี่ครับ ประมาณ หกจุดห้า ปอนด์ ครั้งที่สอง หกจุดห้า ปอนด์นะครับ อ่ะ นี่มาดูที่ซิงเกิล ไกซิงเกิลนะครับ ไกซิงเกิล อยู่ที่ประมาณ สอง ปอนด์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ สักทีหนึ่ง อยู่ที่ประมาณ สอง ปอนด์นิดๆ ประมาณนี้นะครับ ไกปืนผมประมาณนี้แหละ ประมาณ สอง ปอนด์นิดๆ อ่า สองจุดหนึ่ง ปอนด์นะครับ โอเค ก็กำลังดี ก็ วันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเปลี่ยน วิธีเปลี่ยน trigger pin นะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับ ไปทำกันเองได้ เวลาที่บานแล้วสังเกตดูมันจะ บานไม่ดีนะครับ เนี่ยครับ หัวมันบานตัวแรกไม่ดีนะครับ โดยเราใช้การตอกนะครับ มันก็ มันก็จะไม่ balance นะครับ เนี่ย บานออกมาสวยแบบนี้เลย ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องของผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรที่เป็นความรู้ก็จะ นำมาแชร์กันแล้วกันครับ คอยติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ